Dara Party
Pioneer Joyride เทรนด์ใหม่ สองพันแปด ไม่พลาดความสุขทุกการขับขี่
คุณผู้ชมคะนี่มันเต่าจริงนี่
เต่าญี่ปุ่น
แล้วเขากินอะไรอะคะลูกตาล
อ่าอันนี้ถ้าเกิดเต่าญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะเป็นเต่ากินเนื้อ ต้องให้กินพวกแบบ มีแคลเซียมประกอบด้วยอย่างหอยหรือไม่ก็กุ้งแน่แต่ว่าเรามีเต่าบ้านเราด้วยอันนี้เป็นเต่าไทยมั่ง
ค่ะ อุ้ยตัวใหญ่มาก
<laughs> เห็นก้นของเธอไหมคะ
เดี๋ยวนะคะ
<laughs> เต่าพันธุ์เต่าบัวเออเป็น
อุ้ยกระดองเขาสวยมากเลยอะตาล
ใช่ตัวใหญ่หนักด้วยโอ้ยพี่โตจ๋า
ยกได้ปะคะ
มีชื่อชื่อพี่โตค่ะอ่ะ
เอายกได้เหรอคะ
ยกได้แต่แกจะตกใจจะหายใจแรงด้วยความตกใจ นี่ นี่นะคะพี่โตของเรา น่าจะอายุมันน่าจะสามสิบปีแล้วมั้ง คลานมาหาเอง มาถึงหน้าบ้านเลย
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ซื้อมา
ไม่ได้ซื้อมาเขามาหาเอง
เออแปลกเหมือนกันเนาะคะเป็นบ้านที่เลี้ยงเต่าอยู่แล้วแล้วก็เป็นบ้านต่อเต่าและมีเต่าเดินมาหาถึงหน้าบ้าน
อืม ใช่แล้วตอนนี้เป็นช่วงฤดูจำศีลของเต่าค่ะพี่โตเขาก็จะซุกตัวอยู่ตามพุ่มหญ้าแล้วก็จริงๆเขาต้องไม่กินข้าวไม่กินปลาประมาณสามเดือนแต่ว่าคุณแม่ตันก็จะมาถึงปุ๊บพี่โตกินข้าวจับหมุนแล้วก็เอากล้วยวางให้ข้างหน้า
จริงๆแล้วเขาต้องมีช่วงจำศีลของเขาเหมือนสัตว์เลื้อยคลานทั่ว่ไป
ใช ใช่ช่วงหน้าหนาวเขาต้องจำศีลไม่กินข้าว
อ่ะอะไรก็เราไม่ไม่กวนพี่โตแล้วล่ะค่ะ
อ่าพี่โตขอโทษนะคะ
โอ้อ่ะงี้เราไปหาที่นั่งคุยกันอัปเดตเรื่องงานกันหน่อยดีกว่าอ่าไปค่ะ
ได้เลยค่ะอ่าพี่โตพักผ่อน
เอาละค่ะเราก็ได้มุมน่ารักน่ารักในบ้านนะคะมานั่งคุยเรื่องผลงานนิดนึงลูกตาลได้ข่าวว่าเคยไปแข่งเรียลิตี้โชว์ที่จีนด้วย
ไว้ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อปลายปีก่อน
อืม
มันเรียลิตี้โชว์นี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เอ เอฟ ของเราเนี่ยแหละ อ่า
อ๋อและมีชื่อภาษาจีนด้วยนะคะลูกตาลแต่ว่าชื่อเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยมันก็แม่งๆอยู่นะลูกตาลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> มันก็เก๋นะ
แม่นาง ลู่ตัน
ลู่ตันใช่แล้วค่ะเอ่อลู่นี่เหมือนกับเป็นทางถนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตันนี่เป็นสีแดงๆเขาบอกว่ารวมกันแล้วมันจะเหมือนกับหยกเม็ดเล็กๆสีแดงๆอะไรประมาณเนี้ย
แปลว่า ค่ะ อ๋อหยกเม็ดเล็กๆสีแดงๆผ่านเรื่องเรียลิตี้โชว์ที่จีนไปแล้วค่ะอยู่ที่เมืองไทยก็มีผลงานเหมือนกันนอกจากร้องเพลงแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าลูกตาลก็เล่นละครเรื่องอะไรคะ
อ่าตอนนี้มีเพื่อนซีล่องหนค่ะก็จะเป็นละครแบบเยาวชนหน่อยๆก็จะเหมือนกับมีสอนใจด้วย
ค่ะ และจริงๆแล้วลูกตาลเนี่ย คล้ายๆจุ๋ยเหมือนกันนะ นอกจากเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันแล้วนะคะยังมีฉายาหรือลักษณะท่าทางเนี่ยคล้ายๆกันด้วยแฟนคลับเขาเรียกว่าอะไรเรียกเรียกลูกตาลว่าอะไร
ใช่แล้ว อันนี้ลิงกี้ใช่ไหมคะอันนี้ลิงกีค่ะเป็นเจ๊ยกกี
ลิงกี้ เจ๊กี
ใช่เจ๊ยกกีก็
คือมาจากอะไรมาจากที่ลูกตาลเป็นคนห้าวๆซนๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ด้วยความอืมยุกยิกยุกยิกอะไรเหมือนเป็นคน
แต่เป็นคนหน้าหวานนะหน้าหวานมากๆคุณผู้ชมคะ
ก็บางทีเนี่ยนะคะ
เออ
อะไรภายนอกมันก็ตัดสินคนข้างในไม่ค่อยได้ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นคนหน้าหวานแต่ว่าจริงๆแล้วจะเป็นเด็กโซนจะอยู่ในซอยอย่างเงี้ยในซอยนี้บ้านทุกบ้านจะรู้จักหมดเลย
อืม
เพราะว่าจะเป็นหัวโจกนำเด็กๆปิดเทอมก็ออกมาและเล่นโรลเลอร์เบลดขี่จักรยานปีนบ้านเล่นแบบผจญภัยเกมวิบากอะไรเงี้ยปีนรั้วบ้านนี้เข้าบ้านนู้นปีนรั้วบ้านนู้นเข้าบ้านนี้เขาก็ไม่ว่านะก็ปล่อยอ่ะปล่อย
อ๋อ ตั้งแต่เด็กๆเลย อ๋ออ๋อ เหมือนรู้จักการเขาเป็นหัวโจก
ใช่แล้วก็ เล่นกีฬาเยอะมากนักกีฬาสังเกตได้จากสรีระอันกำยำนะคะแล้วก็
ค่ะ <laughs>
อย่าเด็ก อยู่มหาลัยเนี่ยก็ต่อยมวยไทยนะคะ
จริงเหรอเอ้ยสนามสนามมันจะมีเออเขาเรียกว่าเวทีมวยอยู่ตรงตึกกิจกรรม
ใช่ใช่สังเวียนตรงนั้นเลยที่จุ๋ยซ้อมหลีดสวยงามเขาเป็นหลีดสวยงามดิฉันต่อยมวยอยู่ข้างล่างว้าว
อ่า จริงเหรอแต่ตอนนี้สิคะคุณผู้ชมที่บอกว่าเซอร์ไพรส์นะคะคือ
อย่างนั้นเลย
ลูกตาลเนี่ย มีความฝันเหมือนกันอยากจะทำพิธีกร
วาย
และถ้าเกิดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาจุ๋ยอยากที่จะเชิญลูกตาล มาร่วมทีมพิธีกร Dara Party รับไหม
ว้าจุ๋ยช่วยทุกทีไม่รับได้ไงอ่ะ
ไม่แต่ว่าเราจริงๆเรามีมีพิธีกร อีกคนหนึ่งอยู่แล้วซึ่งทราบกันอยู่แล้วเป็นพระแท็ก
ใช่ค่ะพระแท็ก
ซึ่งพระแท็กเนี่ยพอท่านลาสิกขาบทมาเนี่ยท่านก็จะมาร่วม ร่วมทีมกับเราเพื่อให้สมทบความสนุกความมันของ Dara Party เพิ่มมากขึ้น
นี่เราต้องพูดกันให้ชัดเจนก่อนนะคะเดี๋ยวคนที่ไม่ได้ดูเปิดมาจะแบบงงเอ๊ะทำไมพระแท็กบวชแล้วเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก
อ่า <laughs> ไม่ใช่มาเสริมทัพ
อ่าใช่แล้วก็จะ
ยินดีรับไหมคะ ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากทำพิธีกร
ขอบคุณมากเลย ก็เออรู้สึกว่างานบันเทิงแล้วก็งานพิธีกรเนี่ยค่ะเป็นงานที่เหมือนกับได้เจอผู้คนแปลกใหม่ได้แลกเปลี่ยนมุมมองกับคนอื่น
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็สามารถที่จะหยิบสรุปเอาใจความจากมุมมองของเขาเนี่ยมาเสนอกับคนดูได้ เก๋ออกไม่เก๋หรอ
เก๋ออกเนาะจุ๋ยเองนะคะมาทำพิธีกรก็ได้อะไรเยอะแยะมากมายกลับไปเหมือนกันและคิดว่าการมีเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อที่จะเสริมความสนุกกับรายการ Dara Party ให้กับคุณผู้ชมค่ะเป็นของขวัญปีใหม่เลย
อ๋อแหม
ที่จะมาเสริมทัพกันสัปดาห์หน้าเจอกันกับลูกตาลและจุ๋ยแน่นอนค่ะ
Kissing you baby Loving you baby Dara Party.